ไหน ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้เหรอ ไหนครับ
เป็นไร
กูกลัวเหยียบระเบิด
ผู้กององอาจ กลัวเหยียบระเบิด
กลัวเหยียบระเบิด เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ภารกิจนี้เรามากันกี่คนเนี่ย
4 2
4 คนครับ
4 คน
ครับ
นับ1
2
1
2
1 2พอ ขาด2ดีกว่า
โอ้ยขมับแม่งเลย ผู้กองต้องนับตัวเองด้วยดิ
นับ1 2 3
กี่คน
ขาด1เว้ย เฮ้ย อีเกิลวันไปไหนเนี่ย ฮะ
อีเกิลวัน
ไปไหนอะ
อีเกิลวันเรียกเอ็กโควันเปลี่ยน คืองี้ก็วัน เราจำวันผิดเราเลยตกเครื่องภารกิจ Tiger X ครั้งนี้เราคงไปร่วมด้วยไม่ได้
อ้าว
แต่เราอยากไปด้วยใจจะขาด ครั้งนี้เอ็กโควันคงต้องลุยเองแล้วแหละเปลี่ยน
อ้าว
อ๋อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง แผนที่อยู่ที่เขาอะอีกวันต้องขอโทษด้วยจริงๆ
อ้าวส้นตีนเลยไง ไอ้ อีเกิลวันไอ้ชั่วไอ้นรกไอ้ เฮ้ย ไม่มีแผนที่ เราจะไปถูกยังไงวะ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยฮะ
มีสติหน่อย ลืมอะไรไปเปล่า
ลืมอะไรอะ
เรามีพรานในตำนานนะ พรานที่ยิ่งใหญ่ รู้แม้กระทั่ง ลมหายใจของสัตว์ทุกชนิด
โอ้โห
แยกเฉพาะตัวผู้ตัวเมียได้
โอ้โห
รู้ทุกซอกตารางนิ้วของป่านี้ แม่งไม่รู้อยู่เรื่องเดียว
คือ
มึงเอาไก่มาทำไมเนี่ย
อ้าวหมู่บ้านค่ะเนี่ยเด็กผู้ชายเกิดมาคนนึงเนี่ยมันก็ต้องถือไก่แล้วหนึ่งไม้ ไปไหนมาไหนมันก็ต้องถือไก่แล้ว แค่ไก่ไม้เดียวรักษาไม่ได้มันจะทำมาหากินอะไรวะ
แล้วมันจะกินเมื่อไหร่เนี่ย
ก็กินตอนนี้แหละกินแล้ว
ฮะ จริงเหรอเนี่ย
เสร็จงานแล้วค่อยกิน
ภารกิจสำเร็จค่อยกินเหรอ
ใช่
ลาแดกกันพอดี
คือกูว่า กว่าจะได้แดกนี่ลาน่าจะแดกไปก่อนแล้วมั้ง ฮะ
แต่จริงแล้วอ่ะผมเองก็พอมีวิชา
นั่นสิ จ่ามีวิชา
ใช่เพราะพี่ลืมหมดเมื่อกี้
ไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลืมกูเราจะขยี้ไก่อีกหน่อยนึง อยากจะลากไปแดกในน้ำนี่แหละ
ผมเองก็พอมีวิชาอยู่เหมือนกัน ป่าอย่างเนี้ยมันไม่ธรรมดานะ ตอนเด็กๆอ่ะผมเคยมาลาดตระเวนแถวนี้แทบเอาชีวิตไม่รอด
แต่ตอนนี้นะบนเวทีเนี่ย มันคือป่าเดียวกันว่ะกูรู้ไปแล้ว
เขาเรื่องนั้น คือป่าเดียวกัน
ป่าที่นี่เป็นยังไง
ป่าที่นี่เป็นป่าอาถรรพ์ กลางวันน่ะมันแค่หลอกกลางคืนน่ะ เล่นเองยังพูดผิดเอง อันนี้เป็นมุกแต่ลืมจริง
อ๋อ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กลางวันเป็นไงนะ
กลางวันเป็นแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริง
โอ้
<laughs> ทุกคน
มา
เชื่อผม
โอเค
คุกเข่าเดี๋ยวนี้
โอเคได้เลย
ผมจะทำพิธีเปิดป่า ขอทำพิธีเปิดป่าเดี๋ยวนี้
โอ้โห ทหารไทยยินดีรับใช้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผมผู้กององอาจครับ
ค่ะ คือหนูหลงป่าค่ะ
โอ้
พอดีหนูมาเที่ยวกับเพื่อนนะคะโดน
ครับ
หนามเกี่ยวไปหมดเลยค่ะพี่
หนูหลงป่าแต่ว่าผู้กองหลงหนูอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ผู้กอง ผู้กอง
อะไร
ถอยมา
ถอยให้โง่สิควายเอ้ยมันหนูโดนอะไรเกี่ยวมาคะเนี่ย
โดนหนามเกี่ยวค่ะ
โถตรงไหนบ้างอะ
ตามแขนนี่เลยค่ะมีขาด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ
โถ กูตายแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็มีนะคะ
เอ๊ะแต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นแผลอยู่แล้วนะจ๊ะ
ผมให้เล่นประมาณนี้พอนะ
อะไรนะ เป็นไงนะเฮ้ย
เราบอกรีบเล่นรีบเลิก
อย่ามายุ่ง ต้องช่วยเราต้องช่วยเขา
ผู้กองดูจากสภาพมันอะ
เยอะมากเลยเยอะมากเลยนะ
คนป่าอะไรแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วกลางป่ามึงมาเดินตากแดดขนาดนี้มันเป็นไปได้ไงใช่ไหม
ใช่
ปล่อยในนี้นะปล่อย
เฮ้ย มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอไม่ได้โชว์ความเป็นพรานทุกตารางนิ้วเลยเลยวะ
ก็พูดใช่ไปไง เฮ้ยเนี่ยได้กลิ่นอยู่ได้กลิ่น
กินอะไร
กินอะไรอ่ะ
สมิง
ฮะ
เสือสมิงเนี่ยสมิงสมิงสมิง
ไหนเนี่ยเหรอ
โอ้ตัว
จะบอกนะนี่คือเสือสมิงเหรอ
เดี๋ยวเขาทดสอบก่อน
อันนี้ทาง
อุ้ยอันไม่ใช่เสือสมิงอันนี้เสียวเสมอแล้วเนี่ย
เขาเลย
หลังมึงปล่อยกูมาเอง ช่วยไม่ได้จริง
ผู้กอง
ฮะ
อยากรู้ไหมว่ามันคือเสือสมิงอ่ะมันคืออะไร
คืออะไร เฮ้ยอย่านะอย่าทำอะไรนะ
เนี่ยตกท้องช้างหรือเปล่าเวลาล้วงแล้วมึงลงยาก
เฮ้ย
จุดไฟแช็กให้ดูหน่อยเด้ถ้ามึงเป็นคนจริงๆอ่ะ
อะไรวะ
ดูมากก่อน
เอ้าไม่เห็นเหี้ยเลยนี่ไง นี่กูก็จุดได้เนี่ยเป็นไรอ่ะ
นู่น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  มับ
โอ้ย
เคยดูคลิปมั้งป่ะเนี่ยเวลาเขาทดสอบเสือสมิงอะเสือมันกลัวไฟ
ดูแต่คลิปอย่างอื่นนะที่คลิปนั้นไม่เคยดูเลย
มีวิธีหนึ่งกูบอก
ทำยังไง
มองลอดหว่างขา
ก็ไม่ใช่เรื่องยาก อุ้ย ต้องทำยังไงอ่ะ
มองลอดหว่างขา
เอาไม่ห้ามอีกนะ <laughs> ไม่หยุดเลยนะเนี่ยฮะไหนอ่ะ
พอ
ฮะ
หมดเวลาเล่นกับมึงแล้วอีเสือ
เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย
นามาพยัคฆราชา
ไม่ต้องกลัว
นามาพยัคฆราชา นามาพยัคฆราชา
อย่านะ อย่าทำอะไรน้องนะ
นะมานะมานะโม
นามาพยัคฆราชาคะนามาพยัคฆราชาคะนามา
มันท่องอะไรก็ไม่รู้อะช่วยหนูด้วยนะคะพ่อค่ะทำอะไรเนี่ย
อุ้ย เรื่องอย่างนี้เลย
เป็นผัวเลยอ่ะช่วยด้วยผัวขาเลย
บอกเลยยังไงยังไงมึงก็ทำอะไรน้องไม่ได้กูบอกแค่นี้แหละ
เสือสมิงมึงทนคาถาไม่ได้หรอกอังกอร์ช่วยกันท่องนามาพยัคฆราชาคะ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 
พวกโอ๊ย
ด่าเหี้ย
เอา
รู้ชื่อ
กูจะแดกพวกมึง
โอ้ย
เฮ้ยอย่าทำจ้า
เฮ้ยให้มันกินกูเถอะให้มันกินกูเถอะเดี๋ยวไป
วิจู
เฮ้ยเอ็งอยู่มา
ลงผิดตำแหน่งไม่ใช่เสริงสางตรงนั้นกองขโมดไม่มีอะไรเปลี่ยน
ไม่มีอะไรที่อะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่มีเหรอวะเนี่ยฮะอันนี้ คนก็เต็มเลยเนี่ย
เอาผิดที่ไง โอเคประมาณนี้นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เสียงปรบมือให้ทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผู้กององอาจครับแหม่ตอนออกมา3คนลืมบทนะพี่ปังนะเหมยหลินมา ไม่มีบทเลย นี่คือนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องสมิงที่เสิงสางนะครับผมมี4ท่านเลยทีเดียวเชียวพี่แฉะ2เรื่องเลย
พี่กับเรื่องนั้นพี่กำกับ
ตอนนี้กำกับนี่นักแสดง2จ็อบเลยทีเดียวเชียวนะครับความรู้สึกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อนทีละท่านเลยพี่ก๊อฟก่อนเลยครับ
โอ้ก็ตื่นเต้นมากครับเป็นหนังเรื่องแรกที่แบบจะเล่นเพราะว่าเราเล่นแต่ละครมาเลยครับ ก็พอพี่เขาติดต่อมาก็รู้สึก ดีใจมาก
ครับผมเราจะได้เห็นฉากคลาสสิกในนั้นแน่ๆ
คลาสสิกแน่นอน
จะปิ้งไก่แบบไหนเดี๋ยวรอดูกันแน่นอนนะครับ
ใช่ครับผม
พี่แฉะครับความรู้สึกคราวนี้ในบทบาทนักแสดงครับ
ครั้งแรกที่พี่คุ้ยติดต่อมาเนี่ยคือเรารู้สึกแบบว่างงๆแต่พอวันหนึ่งเราไปเห็นพี่ปังในชุดนี้เห็นผู้กององอาจอีกครั้งหนึ่งเห็นอังกอร์อีกครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่า อ๋อเราพอจะเดาออกแล้วหนังเรื่องนี้แม่งมันแน่แม่งมันแน่แล้วก็โอเค ไอ้จ่าที่มันบอกกูเคยไปลาดตระเวนแถวนั้นนะตอนหนุ่มๆมาอ๋อผมเหรอครับพี่ได้เดี๋ยวเจอกัน3คนเนี่ยไปที่นี่แหละแต่ว่าที่ชอบก็คือมันอิงประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่
มันอิงประวัติศาสตร์ด้วย
อย่างที่เฮียวิทย์เล่าเมื่อสักครู่เชื่อมมาถึงเรื่องนี้เลยนะครับอาจารย์ปังครับผู้กององอาจกลับมาอีกครั้งครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
คือต้องบอกเลยว่าเสียวมากๆครับผมหมายถึงว่าในเรื่องเนี่ยมันน่ากลัวหวาดเสียวนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดในเรื่องมีเสือสมิงสวยขนาดนี้
ครับผม
คุณจะปล่อยใจไว้ได้ยังไงครับถูกไหมครับ เราต้อง โอ้โหเราทำอะไรไม่ถูกครับคือน่ากลัวมากน่าติดตามมากครับผมจริงไหมครับจ่า
เหมือนจะจบไม่ลง
อ๋อครับผม
แล้วเมื่อกี้มองแววตาพี่ปังอ่ะเชื่อไหมจริงล้วนๆเลย
ยังไม่จบ ฮะ ครับผมจริงล้วนๆครับ
จริงล้วนๆเลยนะครับ
ไอ้เรื่องจบไม่ลงอ่ะไม่จริงๆเพราะยังไม่รู้ว่าจะจบกับใครครับผม
โอเคโอเคโอเค
ครับ
น้องเมลินครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่เป็นเสือสมิงในเรื่องเป็นเสือสมิงด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอติดตาม
ไม่แน่ใจเหมือนกันยังบอกไม่ได้ความรู้สึกที่จะต้องมาเจออาจารย์ปังเมื่อสักครู่เป็นยังไงบ้าง
มันอ๋อ อาจารย์ฟังครับ
สนุกดีค่ะเพราะว่าพี่ๆก็ให้คำแนะนำต่างๆมากมายเลย
โอเคซึ่งนี่เป็นแค่นักแสดงส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้นเมื่อสักครู่คุณเห็นแล้วนะครับพี่โอของเราจำวันผิดนะครับอันนั้นในมุกนะในมุกนะแต่ในภาพยนตร์เจอพี่โอแน่นอนนะครับและนักแสดงอีกมากมายนะครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับ ทั้งทุกท่านเลยเชิญได้เลยนะครับพี่แฉกก่อนเลยครับพี่ใหญ่
ก็ เรื่องนี้ผู้กำกับคือ พี่คุ้ยนะครับพี่คุ้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยได้เข้าป่าอีกครั้งแล้วอาจจะได้เห็นอะไรดีๆจากความพิลึกพิลั่นของพี่คุ้ยกับพลังของแกครับที่ว่าสมิงที่เสิงสางนี้น่าจะเป็นหนังที่
พี่คุยครับ
ทำรายได้เหมือนกันน่าจะไปถึงตรงนั้นเราเชื่อเพราะน่าจะสนุกมาก
โอเค
ฝากไว้ด้วย
ครับผมพี่ก๊อฟครับเชิญครับ
ก็ใครแบบว่า เป็นแฟนคลับปิ้งไก่อะไรประมาณครับก็อยากให้ ช่วยแบบว่าเรียกอะไรอ่ะสนับสนุนเราด้วยเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าถ่ายแล้วก็ผมพยายามตั้งใจทำงานเต็มที่
ชอบการเรียกว่าแฟนคลับปิ้งไก่นะครับเป็นชื่อด้อมของพี่เลยเนาะแฟนคลับปิ้งไก่เดี๋ยวไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับน้องเมลินครับฝากหน่อยครับ
นะคะ
เอามานี้ไหมครับอ๋อ
มันได้ยินอยู่อาจารย์มันได้ยินอยู่
ไม่ร่วง
ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะสนับสนุนหนังไทยกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายครับอาจารย์ปังครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเชิญครับ
โอ้ ต้องถือว่าเป็นนิมิตอันดีเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยนะครับคือคุณก๊อฟปิ้งไก่เนี่ยเขาจะมี FC ของเขาระดับหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่แฉกของเราเป็นตัวเอกตัวเด่นในธี่หยดซึ่งเป็นหนังที่ได้รับความนิยมสูงมากๆในขณะ ผมต้องโชคดีมากที่เป็นตัวละครผู้กองหวาดเนี่ยได้กลับมาเป็นตัวละครที่หลายๆคนรู้จักนะครับรับรองได้ว่าเรื่องนี้มีอรรถรสเลยกันหลากหลายรูปแบบรับรองได้
ครับผมทำไมอรรถรสจะต้องเบียดมาฝั่งนี้
อะไรนะครับ
ทำไมตอนพูดว่าอรรถรสต้องเบียดมาฝั่งนี้
มันเป็นมุมที่เหมาะสมมากครับผม
แหมคนนี้เขาพลิ้วจริงๆทุกจังหวะเลยนะครับเสียงปรบมือให้ทั้งสี่ท่านด้วยนะครับเราถ่ายรูปด้วยกันหนึ่งรูปสวยๆนะครับนี่คือตัวแทนจากภาพยนตร์นะครับ
ครับผม
สมิงที่เสิงสางนะครับซึ่งเมื่อสักครู่เรามีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะที่เฮียวิทย์ได้ออกมาเล่าประวัติศาสตร์ให้เราฟังนะครับน่าสนใจจริงๆนะครับนั่นคือแร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์นะครับโอ้ฟังเฮียวิทย์แล้วบอกเลยว่าอยากชมภาพยนตร์แล้วจริงๆนะครับสองเรื่องฝากติดตาม